งานควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วควบคุมทิศทาง สี่ทับสอง อุปกรณ์ หนึ่ง ชุดตันกำลัง สอง วาล์วระบายความดัน Pressure Relief Valve สาม วาล์วเปิดปิด Shut Off Valve สี่ สี่ทับสอง Way Valve Set by Lever and Reset by Spring ห้า กระบอกสูบทำงาน สอง ทาง Double Acting Cylinder อธิบายหลักการทำงานของวงจร เมื่อกดวาล์วสี่ทับสองน้ำมันจากรู P จะต่อไปรู A ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก เมื่อปล่อยมือกดสี่ทับสองสปริงจะดันให้วาล์วกลับสู่ตำแหน่งเดิมน้ำมันจากรู P จะต่อไปรู Pin to B ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า